ครับ มาเยี่ยมกังฟูช่วงเที่ยงครับ เจ๊สาย
ฮะ ไปเข้าไปเข้าไป
เจ๊สายกำลังเฮ็ดหยังน้อ
ฐานบึงกังฟู
สวัสดีครับเจ๊สาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้
ตั้งตั้งตั้ง
มีตังบ่ เอาน้ำแข็งมาให้หยังเจ๊สาย
ให้กังฟูกิน
โอ้เป็นหยังก็ให้กิน
กินคลายฮ้อน
โอ้ช่วงเที่ยงๆมันต้องมีบริการน้ำแข็งพร้อม
แข็งพร้อมน้ำเย็นเย็นชื่นใจ
ครับผม โอ้กังฟูครับ
มามามีตังมา
ครับช่วงเที่ยงๆครับมาแต่ยามมื้อเช้ามาเบิ่งช่วงเที่ยงครับโอ้ฮ้อนฮ้อนแฮงเฮาก็อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำ
อาบน้ำครับกำลังเปียกครับ
ไอ้ฟู
ผู้นั่งดีๆนะผู้
ลุกขึ้นก็ดู ลุกก็ดู ลุกขึ้น ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆก่อน
ครับผม เบิ่งเบิ่งครับ เพิ่นก็อาบน้ำแล้วครับ
ฟู
พัดลมเปิดบ่ได้บ่เจ๊สาย ได้อยู่ว่าซั่นเจ๊สายว่าเพิ่นฮ้อนครับเพิ่นฮ้อน
ลุกขึ้นดีๆ
ครับมื้อนี้เจ๊สายมาบริการเองเลยมื้อนี้
ลุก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 มาพี่เร็วๆลุกลุก
ครับ
ลุก
ครับเพิ่นก็อาบน้ำแล้วครับ หน้าโน่เป็นห่มสีน้ำหนาวครับออกไปแล้วครับ
ไปหยัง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 
ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว <laughs> บอกไปหยังบ่ฮู้เขามาใหม่ <laughs> เจ๊สายมาถามว่าไปหยังบ่มีคำตอบเลยถอย <laughs> ครับ นาโนนาโนกังฟูครับมีตังค์ไปใส่นอเนาะ ตังค์ไอ้ตัง
หากินบอลหิวก็เลยบุ
เออมีตังค์ครับมีตังค์
มีตังมามา มามาเร็ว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 
ตังค์มานี่ลูกมา ครับ มีตังค์ครับค่อนข้างที่เสียฟังครับบอกหยังก็ได้เบิดครับแต่ว่าหันบ่บ่มีหู
มามามา อย่าไปกินเข่าแข่งกับมี
ครับเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งอันนี้ช่วงเที่ยงๆครับเพิ่นสิร้อนครับ
ไป
เจ๊สายว่าเปิดพัดลมให้
ไป
ครับมีน้ำแข็งให้พร้อมครับแข็งบริการครับ
เข้าบ้านไป ไปไปเข้ากรง
ใส่ถังไว้เลยครับ
ไปเข้ากรง เข้ากรงเข้ากรง ไปไป
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับบอกเขากงครับ
เบิ่งแว่ไปทางอื่น
บอกครับบอกเขากงครับ ครับ
ตีได้
เจ๊สายบอกโอ้บอกง่าย
ตีได้นี่ไปเข้ากรง
บอกง่ายดีอีหลี
ไปไป
บอกเขากงเอาเอาเอานี่อันนี้ฮู้กงไปใส่บาตรนี่ลงน้ำที่ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาลงเบิ่งดูลงเบิ่งดู
มาฮะ
ครับบอกให้ลงน้ำครับเออของมักของมัก เออ มีตังครับมีตัง อันนี้อาบน้ำมาซุมื้อบ่เจ๊สาย
อาบน้ำทุกมื้อเพราะว่าอันฮ้อน้กว่าหมู่
โอ โอ้เพิ่นเพิ่น
ฮ้อนกว่ากังฟู
ครับผม โอ้เบิ่ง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 เพิ่นสิอาบน้ำให้ เอาเล่นบาดนี้เฮ็ดได้บาดต่อ มุดติ ครับน้ำกำลังสิไหลครับน้ำค่อนข้างสิน้อย สีดน้ำแล้วบ่เจ๊สายหรือปล่อยไว้จังซี่เลย
ปล่อยเล่นเลย
ครับโอ้เจ๊สายว่าปล่อยให้เพิ่น
ทั้งมือก็ผูกไว้กับน้ำเลย
ครับ
ค่อยบ่ไปเล่นหม้องอื่น
ครับ เจ๊สายมื้อนี้มาคุ้มเองครับมื้อนี้
คุ้มเอง <laughs> มันฮ้อน
<laughs> ซุมื้อซุมื้อแม่นกมื้อนี้เจ๊สายว่าบ่ไหวแล้วร้อนอากาศร้อนแฮง มาอาบน้ำให้ก่อนหมู่เลย
อาบน้ำให้มัน
ครับ
นั่งลง
สีดสายยางบ่
นั่งลง
ครับ ครับโอ้ลงเป็น
ถืออีหยังมา
ลงเป็นกะละมัง
ที่เห็นอยู่
ครับ
ว่าหรอกไป
พ่อมนพ่อมนค่อนข้างโหดนะครับว่ามันย่านแต่หมาย่านฮอดคน <laughs>
นั่งนั่งนั่ง
แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยพ่อมนย่านคือย่านหยังย่านกล้อง <laughs> มีแต่เสียง ครับเบิ่งครับ
เล่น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 
เฮ็ดไหนเนาะบัดเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง ครับ เพิ่นมักครับเพิ่นมักโอ้โอ้ ครับเพิ่นมักน้ำครับ กินโอ้สไตล์ของเพิ่นครับ อ่าลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่เอาน้ำแข็งมาใส่พร้อมครับ เอาเอาโอ้ยกขายกขาเอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่งเอา ตังลูกเอาลองเบิ่งดู เฮงไหนเฮงไหน เฮงไหนเฮงไหน ครับโอ้เพิ่นมักเพิ่นมัก สไตล์เพิ่นครับบ่ได้ยิ้มนะครับทรงนี้ครับ <laughs> บ่เป็นยิ้มครับทรงนี้ทรงนี้ เขียวเขียวออก พ่อมนว่า บ่บ่หาแต่ยิ้ม เขียวออกมาเองเลย ครับผมครับบ่หาแต่ยิ้มครับ เอาเพิ่นมักน้ำอีหลีครับเอากินกินครับเล่น นี่ครับสไตล์เพิ่นครับ ครับเอาเหรียญลงไป เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งอ่ามียกขาเอ้าหยอกน้ำหยอกน้ำเอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่งหยอกน้ำอีกต่างหาก เอาแล้ว <laughs> เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเอาเอาลบเอาน้ำลบก่อนเอาน้ำลบก่อน เอาลองเบิ่งลองเบิ่งยกขาดูยกขาดู เฮ็ดเป็นบ่ยกขาดู ครับเอามุดแล้วมุดแล้ว ครับ เอามักมักคักมักคักแม่น้ำครับ อันนี้ใบเอ้ยที่เที่ยงกลัวครับอากาศกำลังร้อนมีตังของมักมันนี่น้ำ เอาเอา เอา เอาลองเบิ่งเอาเอา เอาลองลองสะบัดนะครับสะบัดนึงมีตัง มีตังกำลังงงเอา เอา เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเอา สะบัดครับสะบัดน้ำ เอาสะบัดน้ำสะบัดน้ำไปตักเลยเร็ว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  เอาหมดหลังอ่าสะบัดสะบัดเอาสะบัดน้ำอีกอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วมาพี่มาพี่บ้านนี่ ตังตังเอ้ย เฮงไหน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 โอ้ ของมักครับของมักอ่ะตังตังเร็ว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  เร็ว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  สะบัดสายยางครับสะบัดสายยาง เอาตังตังตังเอากินกินครับกิน ไปพ่นไปพ่นไปพ่นเร็วไปพ่นเร็ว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  นี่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 ข้างหลังข้างหลังตัง หลัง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  เออ เอามาเบิ้งครับเบิ้ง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 ก็ปล่อยเพื่อเล่นน้ำครับ ครับอ่ะ ตังเลยเร็วเร็วเร็ว นี่ยังต่อกัดสายยางครับอ่าน้ำหยอกหยอกเล่นครับเออเอาขึ้นมาดูดดินแล้วบาดนี้ ครับสายยางครับ
ไปสีนรงค์ในเป็นหาผ้าอยู่บ่ ไปไงว่าอยู่ค่ะ
ครับผมอ่ะ พามาเบิงช่วงเที่ยงๆครับมาแต่ยามมื้อเช้าครับมื้อนี้มาเที่ยงครับ สายยางรุดครับสายยางรุดอ่ะตังเลยเร็ว ครับ
กับสายยางเอง
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วหมุดแล้วมึงดูหมุดแล้วมึงดู หมุดเป็นว่านำ ครับมีตังครับ น้องมีตังครับ พิทบูเบอรี่ครับ แล้วครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้สั้นอีกก่อนครับมาเล่นน้ำมีตังหน้าโน่กังผู้ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ